สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยข้อมูลกันต่อนะคะ มีประเด็นหนึ่งน่าสนใจมากๆเลย ลองนึกภาพโลกอนาคตนะคะ ที่แบบเทคโนโลยีก้าวหน้าไปไกลมาก
ครับ
ถึงขั้นที่เราแปลงร่างกาย แปลงจิตสำนึกเราเนี่ยให้อยู่ในรูปพลังงานได้เลย
อืมฮึ เป็นพลังงานบริสุทธิ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเก็บไว้ได้ตลอดกาลด้วยนะ
ว่าง่ายๆ คือ ความตายแบบเดิมๆก็
หายไปเลยค่ะ กลายเป็นแค่ทางเลือก เหมือนเรากดปุ่ม pause ชีวิตตัวเองได้
โห นี่มันพลิกคอนเซปต์พื้นฐานเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็ชี้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องวิทยาศาสตร์เพียวๆนะ
ค่ะ
กระทบความคิดคนเลย
ใช่ค่ะ กระทบไปถึงแก่นเลย แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้ทำให้คำถามเรื่องชีวิตความตายหายไปนะ
เอาเลยคะ แล้วมันเปลี่ยนไปเป็นยังไงครับ
คือมันแค่เปลี่ยนรูปไปค่ะ คำถามมันลึกขึ้น
ลึกขึ้นยังไง พอจะขยายความได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือในเนื้อหาที่เราดูกันเนี่ย เขาไม่ได้มองว่าการเป็นอมตะนี่ดีเสมอไปนะ มันมีคำถามตามมาเยอะเลย คำถามเชิงปรัชญา
เช่นว่าถ้าคนเราไม่ต้องเจอกับความตายจริง ๆ ที่แบบเป็นจุดจบ สิ้นสุดไปเลยเนี่ย แล้วคุณค่าชีวิตมันคืออะไร ความหมายของการมีชีวิตอยู่ล่ะ
อืม จริงด้วยค่ะ แรงผลักดันจะหายไปไหมนะ
นั่นนะสิครับ จะสร้างสรรค์อะไร จะทิ้งอะไรไว้ข้างหลังมันจะเหมือนเดิมไหม แหล่งข้อมูลถึงก็บอกว่า ความตายมันเปลี่ยนสถานะไปเลยนะ
เปลี่ยนสถานะ
ครับ จากสิ่งที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ตามธรรมชาติ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสิทธิส่วนบุคคลนะครับ personal right
โห สิทธิ์ที่จะตายหรือไม่ตายเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะคะ แล้วสิทธิ์นี้มันแสดงออกยังไงในโลกสมมุติตามข้อมูลที่เรามีคะ
ถูกต้องครับ คือพอทุกคนอยู่ในสภาพพลังงานได้ตลอดไปใช่ไหมครับ การจะจบชีวิตเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติแล้ว กลายเป็นการตัดสินใจส่วนตัวไป ซึ่งข้อมูลระบุชัดเลยนะว่ามี2ทางเลือกหลักๆ ในสังคมแบบนั้น
มีทางเลือกด้วย
ครับหนึ่งคือก็คงอยู่ในสภาพพลังงานไปเรื่อยๆ อาจจะแบบหยุดพักไปก่อนเป็นร้อยๆ ปี แล้วค่อยกลับมามีปฏิสัมพันธ์กับโลกใหม่ก็ได้
ปุ่มหยุดชั่วคราว
ใช่ครับ เหมือนจำศีลในรูปแบบพลังงานเลย
แล้วอีกทางเลือกล่ะคะ มีอะไรอีก
อีกทางเลือกที่เขาพูดถึงในข้อมูลก็คือ การเลือกที่จะปิดตัวเองครับ turn oneself off
ปิดตัวเอง
ครับ อันนี้จะเด็ดขาดกว่า คือยุติสภาวะเป็นนิรันดรนั้นไปเลย
ไม่ใช่การตายแบบเดิมๆ
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ดำรงอยู่ในรูปแบบพลังงานนั้นอีกต่อไป
น่าสนใจมากค่ะ แล้วทำไมถึงมีคนเลือกแบบนั้นล่ะคะ ในเมื่ออยู่ได้ตลอดไปแท้ๆ
ข้อมูลก็มีบอกเหตุผลไว้นะครับ หลากหลายเหมือนกัน บางคนอาจจะรู้สึกว่า อิ่มแล้วอ่ะ อยู่มานานพอแล้ว สัมผัสประสบการณ์มาหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ก็มีมุมที่น่าสนใจกว่านั้นอีก คือบางกลุ่มเขาเชื่อว่า การปิดตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่จุดจบนะ
อ้าว ไม่ใช่จุดจบ แล้วเป็นอะไรคะ
เป็นเหมือนประตูครับ เปิดไปสู่การเดินทางในรูปแบบอื่น หรือมิติอื่นไปเลย ที่มันต่างจากการอยู่ในรูปพลังงานในโลกนั้น
เหมือนกับว่าความเป็นนิรันดร์ที่เทคโนโลยีให้มามันอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสำหรับทุกคน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
พอเราเห็นภาพรวมเทคโนโลยีนี้ กับทางเลือกสองแบบคือหยุดชั่วคราวกับปิดตัวเองเนี่ย มันก็ชัดเลยนะคะว่ากรอบคิดเรื่องชีวิต ความตายตามข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันถูกเขียนใหม่หมดเลย
ถูกต้องครับ กลายเป็นเรื่องการตัดสินใจส่วนบุคคลจริง ๆ และทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่ชวนคิดต่อนะครับ ซึ่งในข้อมูลที่เรามีเนี่ยไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูปไว้นะ
ค่ะคำถามว่าอะไรคะ
คือถ้าในอนาคตความตายมันกลายเป็นสิทธิ์ กลายเป็นทางเลือกส่วนบุคคลจริง ๆ แบบเนี้ยสังคมมนุษย์เราจะต้องปรับโครงสร้างความเชื่อ ระบบคุณค่าครั้งใหญ่เลยไหม
โอ้โห น่าคิดมากค่ะ
ลองคิดดูสิครับ เรื่องมรดกที่เราเคยให้ความสำคัญ มันจะเป็นยังไงถ้าคนไม่จำเป็นต้องจากไป
จริงด้วยค่ะ เป้าหมายชีวิตล่ะคะ การสร้างชื่อเสียงทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง
นั่นสิครับ มันจะยังเหมือนเดิมไหม หรือความหมายของการเป็นมนุษย์ มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ในโลกที่ไม่มีจุดสิ้นสุดตามธรรมชาติ
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ
และยิ่งไปกว่านั้นนะครับไอการเลือกปิดตัวเองเพื่อไปมิติอื่น อย่างที่ข้อมูลว่าเนี่ย มันจะก่อให้เกิดประเด็นถกเถียงเชิงจริยธรรมหรือระบบความเชื่อแบบไหนขึ้นมาใหม่บ้าง ในสังคมที่อาจจะคุ้นกับการเป็นอมตะไปแล้ว การตัดสินใจแบบนี้จะเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆเลยไหม หรือจะกลายเป็นเรื่องที่สังคมต้องเข้ามาควบคุมต้องมาตั้งคำถาม
อืม
เป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็น่าขบคิดต่อมากๆเลยครับ